สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันที่ สิบเจ็ด เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ก่อนไปรับชมสาวออนขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ แนวทางที่สาวออนให้ไปก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ สำหรับในงวดที่แล้วก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ในงวดที่แล้วเนาะสำหรับงวดนี้ก็ฝากตามเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะคะ ในงวดนี้เนาะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ก็จะเด่นที่ เด่นที่สี่นะคะ เด่นที่สี่แล้วก็ เจ็ดนะคะ ฟันในโค้งสุดท้ายนะคะ สาวโอนฟันที่สี่นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวเด่นแล้วก็ตัวฟันสำหรับชุดเน้นก็มีสี่คู่นะคะ ชุดเน้นก็จะมี สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่ห้า แล้วก็ แปดห้านะคะสำหรับชุดเน้น สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี สี่แปด แปดศูนย์ ห้าเก้า หกสี่ เจ็ดหกนะคะสำหรับแนวทาง หวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะสำหรับสามตัวก็จะเป็น สี่ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก เจ็ด สี่นะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะสำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะ ในลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย ในชุดเน้นนี่มีสี่คู่นะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ ก็ จะเป็นคู่แรก สี่เจ็ด แล้วก็ สี่หนึ่ง นะคะสำหรับในชุดเน้นนะคะสำหรับชุดกันก็จะเป็น เจ็ดหก สี่แปด สำหรับสามตัวนะคะหกเจ็ดสี่ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ หยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะ ขอให้มาในลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ กันลืม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ